เชียงราย ส่งกลับ ปกครองแม่สายร่วมกับสืบสวนสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเชียงราย ผลักดันต่างด้าวสัญชาติเมียนมากลับประเทศ เมื่อวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายณรงค์พล คิดอ่าน นายอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย มอบหมายให้นายปวเรศ ปัญญายง ปลัดอำเภอกลุ่มงานความมั่นคง พร้อมด้วยสมาชิกอาสาสมัครรักษาดินแดนอำเภอแม่สายที่ห้า ผู้ใหญ่บ้านชุมชนร่มโพงาม หมู่ เก้า ตำบลเวียงพางคำ อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย ร่วมกับฝ่ายสืบสวนด่านตรวจคนเข้าเมือง ตม.จังหวัดเชียงราย และตำรวจสถานีตำรวจภูธรแม่สาย จัดทำประวัติและผลักดันชาวต่างด้าว สัญชาติเมียนมาจำนวนมากออกนอกประเทศ ภายหลังจากค่ำวันที่ แปด เมษายนที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งจากชาวบ้านที่ชุมชนร่มโพงามว่า ที่บ้านเช่าหลังหนึ่งในชุมชน มีคนอาศัยอยู่จำนวนมาก ส่งเสียงดังก่อความเดือดร้อน สร้างความรำคาญอย่างมาก เจ้าหน้าที่จึงนำกำลังไปตรวจสอบ พบมีบุคคลต่างด้าวสัญชาติเมียนมาเป็นจำนวนมาก และสามารถควบคุมตัวเอาไว้ได้ สี่สิบเอ็ด คน ทั้งหมดมีเอกสารบัตรผ่านแดนชั่วคราวมาแสดงให้เจ้าหน้าที่ สี่สิบ คน และมีเด็กติดตามอีกหนึ่งคน ภายในบ้านพบมีอุปกรณ์ทำครัว ขยะ สัมภาระเดินทาง กองเกะกะอยู่เป็นจำนวนมาก สอบถามทราบว่าได้เข้ามาในราชอาณาจักรในระหว่างวันที่ หกถึงแปด เมษายนที่ผ่านมา จากนั้นมีคนพาไปอยู่รวมกันที่บ้านพักหลังดังกล่าว เจ้าหน้าที่จึงเชื่อว่าเป็นการเตรียมเคลื่อนย้ายเข้าสู่ชั้นในของประเทศ โดยผิดเงื่อนไขการอนุญาต จึงได้เชิญคนทั้งหมดไปยังด่านสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดเชียงราย และผลักดันออกนอกประเทศดังกล่าว ภาพข่าวสันติวงศ์สุนันท์ หัวหน้าศูนย์ข่าวอำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย รายงาน